สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปชิซุกะกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็วาดหน้าของเธอก่อนค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นใบหูค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นเหมือนเลข6ค่ะ มาต่อที่ผมกันเลยนะคะ ผมของเธอนะคะ ด้านหน้าจะเป็นฟันปลาซิกแซกค่ะ ด้านบนก็ขีดเป็นทรงหัวปกตินะคะ แล้วก็มาวาดหูอีกด้านหนึ่ง ด้านล่างของหูนะคะ ก็จะเป็นผมห้อยลงมาทั้งสองข้างเลยค่ะ มาต่อกันที่ตาเลย เป็นตารูปวงรีนะคะ ด้านในก็จะเป็นวงรีนะคะ แล้วก็จะมีวงรีด้านในเล็กสุดอีกอันนึงค่ะ วงรีตรงกลางเราก็จะระบายสีดำกันค่ะ โดยวาดให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมาด้านบนเราจะวาดคิ้วให้ชิซุกะกันค่ะ แล้วก็มีขนตานะคะ ข้างละ1เส้นค่ะ ต่อมาเลื่อนลงมาวาดจมูกนะคะ แบบง่ายๆ เสร็จแล้ววาดปากกันค่ะ ปากจะคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะคะ กำลังยิ้มอยู่ ได้ส่วนหัวแล้วมาต่อช่วงตัวกันเลยค่ะ โดยวาดคอนะคะ แล้วก็ปกเสื้อค่ะ ต่อมาลากยาวลงไปเป็นแขนนะคะ โดยมือของเธอจะกำอยู่ค่ะ มาต่อที่แขนอีกข้างกันเลย โดยมือจะอยู่ด้านในนะคะ เสร็จแล้วมาขีดเส้นตรงเอวเพื่อจะทำกระโปรงกันค่ะ โดยกระโปรงของชิซุกะจะเป็นกระโปรงสั้นนะคะ ใต้กระโปรงเราก็มาวาดขาให้ชิซุกะกันเลยค่ะ โดยจะเป็นขายาววาดตรงลงมานะคะ ทั้งสองข้างเลย ด้านตรงปลายก็จะเป็นรองเท้าคู่ใหญ่ๆแบบง่ายๆนะคะ สุดท้ายขีดเส้นเพื่อเป็นถุงเท้าของเธอด้วยค่ะ เมื่อได้แล้วก็อย่าลืมระบายสีกันด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิซุกะจากเรื่องโดราเอมอนของเรา เป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ